สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาตอบคำถามนี้นะคะ ทำไมถึงสนใจแพทย์แผนไทยประยุกต์เหรอคะ สำหรับคำถามนี้ขออนุญาตตอบตามความรู้สึกณตอนนั้นนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ตรงใจสักเท่าไหร่นะ จริงๆ ใช้คำว่าทำไมถึงมาเรียนสวนสุนันทา น่าจะเหมาะกับตัวเองมากกว่านะคะ ก็คือมีรุ่นพี่ที่รู้จักเขาบอกว่าเขาจะมาเรียนสวนสุนันทา เราก็ชวนเพื่อนสนิทดูว่าสวนสุนันทามีอะไรเรียนบ้าง มีสาขาอะไรที่เราอยากเรียน แล้วก็สาขาอะไรที่เราพอจะเรียนได้บ้าง
ซึ่งก็เป็นความโชคดีแหละ เพราะว่าปี สองห้าสี่แปด เป็นปีแรกที่สวนสุนันทาเปิดสายสุขภาพ ก็คือสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ และปีนั้นเป็นระบบเอนทรานซ์รุ่นสุดท้าย เราก็เลยชวนเพื่อนสนิทนะคะ เลือกที่นั้นไว้ด้วยนะคะ
แต่ว่าสำหรับข้อนี้คือ หาตอนจบค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนนะคะ ทั้งรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนสนิทไปเรียนที่อื่นนะคะ แล้วก็เรียนสาขาอื่นด้วยค่ะ
แต่ว่าจริงๆอ่ะในส่วนของเนื้อหาหลักสูตรก็คือใกล้เคียงกับเป้าหมายแล้วก็ความต้องการที่เราอ่ะตั้งไว้
ตั้งแต่แรกก็คืออยากเรียนอะไรที่จบมาแล้วทำงานในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งอันเนี้ย
เป็นภาพจำตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ ตอนไปเฝ้าแม่ ตอนที่แม่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าประสบอุบัติเหตุกระสอบปูนหล่นทับ
จะบอกว่าไปเฝ้าแม่ก็ไม่ถูกเนาะ จริงๆก็คือไปนอนกับแม่มากกว่า เพราะว่าตอนนั้นคือเด็กมาก
ก็เป็นจุดเริ่มต้นอะเป็นเหมือนภาพจำที่ว่าเราอยากทำงานในโรงพยาบาล ขอให้แบบได้ทำงานในโรงพยาบาล ได้ช่วยคนอื่น สุดท้ายขอให้ สาขาที่เราเรียนจบมาแล้วมีงานทำ ถามว่าสำคัญสำหรับตัวเองไหม ก็สำคัญนะ เพราะว่าในความรู้สึกเราอะคือ การที่เราจะเรียนอะคือต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ และอีกอย่างหนึ่งอะแถวบ้านอะณตอนนั้นนะ คนเรียนต่อมหาลัยอะน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเรียนจบป หก มสาม มหก ทีเนี้ยพอเราจะเรียนมหาลัยเรามีความรู้สึกว่า มหาลัยเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ถ้าเราจะไปเรียนต่อแล้วจบมาแล้วเราไม่มีงานทำจะเป็นยังไง ก็เลยเหมือนขอเรียนเป็นสาขาอะไรที่แบบไม่ต้องกังวล จบมาแล้วเรามีงานทำแน่นอน มีความมั่นคงให้กับชีวิต มีความสุขในการทำงาน อย่างนี้ก็คือน่าจะโอเค ซึ่งตอนนั้นคนที่ทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นก็คือเป็นพี่ชายของเพื่อนนะคะ ซึ่งตอนนั้นคือพี่ชายของเพื่อนเนี่ยเป็นทันตแพทย์อยู่ในโรงพยาบาลประจำอำเภอนะ แล้วก็พี่เขาเป็นคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็บอกเราว่าไปเรียนเถอะ สาขาเนี้ยจบมามีงานทำแน่นอน ถ้าไม่มีก็กลับมาบ้านเราที่โรงพยาบาลก็มีนะ นั่นเลยทำให้ตัดสินใจว่าโอเค ลองเถอะ พอมาเรียนก็โอเคนะ ไม่รู้ว่าจะตอบได้ตรงใจหรือเปล่า หรือว่าจะทำให้เขวหนักหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็คือเป็นความรู้สึกณตอนนั้นนะ ย้ำนะว่าเป็นณตอนนั้น แล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลด้วยนะคะ โอเคนะ ขอบคุณค่ะ